IPD ก็ไม่ออกนะคะ ออกอันเดียวคือ factorial 2 ปัจจัย แสดงว่าข้อสอบ 1 ข้อคือ factorial 2 ปัจจัย สิ่งที่ต้องไปทวนมาคือการตั้งสมมุติฐาน สมมุติฐานหลักนะคะ ว่ามันจะต้องตั้งเป็นสัญลักษณ์อะไร ค่าพารามิเตอร์มันใช้อะไร ทดสอบอิทธิพลร่วม interaction สัญลักษณ์มันใช้อะไร ตรวจสอบข้อตกลงเบื้องต้นอาจารย์วงเล็บว่ามี 2 ข้อ อันนี้ไปจำมานะคะ สรุปผลการเปรียบเทียบเชิงพหุคูณ อันนี้พวกเราไม่น่าจะมีปัญหา แต่อันข้างล่างสุดท้ายเลยคือการอธิบายกราฟ การอธิบายกราฟ กรณีที่มันมีอิทธิพลร่วม แสดงว่าข้อสอบอาจารย์จะมีหรือไม่มีอิทธิพลร่วมนะ <laughs> นั่นสิ มันต้องมีแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าไกด์มาให้ตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้คือ 1 ข้อ แต่มันก็จะอาจารย์จะใส่ไว้ให้แหละว่าเป็นสมมุติฐานหลักเขียนว่าอะไร สมมุติฐานแย้งเขียนว่าอะไรนะคะ แล้วในส่วนของการทดสอบอิทธิพลของอิทธิพลหลัก factorial 2 ปัจจัย แสดงว่าในการทดลองเราสนใจปัจจัย 2 อัน ถูกไหมอาจารย์ก็จะเขียนไว้ให้เลยว่า ทดสอบสมมุติฐานสำหรับปัจจัย A ทดสอบสมมุติฐานสำหรับปัจจัย B นะคะ เหลือแต่แค่เอา PowerPoint มาใส่ไว้ให้อะเนาะนะคะ อาจารย์ไกด์ไว้ให้หมดนะคะ แต่ให้ไปเลือกตารางมาตอบให้ถูก ใส่ตัวเลขให้ถูกนะคะ final ต้องได้คะแนนเต็มไหม ได้ไม่เกินได้ให้เกิน 80%ของคะแนนที่จะได้ได้ไหมอย่างเงี้ย อาจารย์ไกด์มาให้เยอะมากนะคะ ในส่วนของข้อสอบเนาะ ในส่วนของบทที่ 5 บทที่ 5 นะคะ เป็นการวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วมหรือการวิเคราะห์ ANCOVA ตั้งสมมุติฐานมีอิทธิพลหลัก อิทธิพลของตัวแปรร่วม ANCOVA จะมี keyword คือมันต้องมีตัวแปรร่วม ข้อตกลงเบื้องต้นมี 3 ข้อ อันนี้กลับไปทวนนะคะ มี 3 ข้อ สรุปผลและสรุปผลการเปรียบเทียบเชิงพหุคูณสำหรับการเปรียบเทียบพหุคูณในการวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วม มันจะไม่มีตารางกรุ๊ปมาให้เรานะคะ มันจะเป็นตารางที่เป็น multiple comparison มีค่า p เยอะๆอะเป็นค่าตารางเยอะๆ มันจะไม่ได้แบ่งกลุ่มออกมาให้เหมือน Scheffé เนาะ อันนี้ในส่วนของอันนี้มันจะไม่มีนะคะ และอันข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะคะ จะคำนวณขนาดตัวอย่างจากสูตร และพิจารณาผลจากโปรแกรม G-Star Power ข้อนี้ออก 2 ข้อย่อย ตาม bullet ที่อาจารย์ให้นะคะ โดยที่สูตรในการคำนวณ ค่าที่จะต้องใช้ในการคำนวณอาจารย์ใส่ไว้ให้แล้วที่โจทย์ แต่มันก็จะมีเกินมานิดนึงเนาะเลือกให้ถูกนะคะ เลือกให้ถูก ในการคำนวณขนาดตัวอย่าง มันจะมีค่า z alpha กับ z beta ในสูตรมันจะกลายเป็น z alpha ส่วน2 tau อันนี้ระมัดระวังตอนคำนวณ แต่ส่วนใหญ่ปีที่แล้วข้อนี้ได้เต็มนะคะ ข้อนี้ได้เต็ม ส่วนข้ออื่นก็จะขาดบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ปีที่แล้วอาจารย์ไม่ได้แยกการวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้นไปสอบนะคะ ปีที่แล้วก็เลยจะทำมาได้ไม่เยอะ ตอนนี้เราเหลือแค่ 4 ข้อคำนวณถูกไหมนะคะทำมาให้ได้นะคะ และตอนสุดท้ายอาจารย์มีข้อสอบอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ถามความรู้ความเข้าใจ ถูกผิดมี 15 ข้อ ไม่ต้องแก้นะคะ ผิดคือผิดไปเลยเนาะ ไม่ต้องมาแก้ว่าถ้าถูกคืออะไร อันนี้อาจารย์ไม่เอาละนะคะ โอเคเนาะ มันจะช้าตรงนี้แหละเนาะใช่ไหม ถ้ามันผิดคือผิด ผิดไปเลยไม่เป็นไรนะคะ ก็คือมีช่องให้กาว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็กามา ไม่มีการแก้ข้อความ และส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นข้อสอบที่แสดงวิธีทำนะคะ มี 4 ข้อย่อยเนาะ ก็คือข้อที่ 1 ก็จะเป็นของบทที่ 3 ข้อที่ 2 เป็นบทที่ 5 และข้อที่ 3 กับ 4 จะเป็นของบทที่ 6 ค่ะ ข้อสอบอาจารย์มีเท่านี้เนาะ ข้อสอบออกเรียบร้อยส่ง Copy Print แล้วนะคะ พร้อมให้พวกเราสอบแล้ว ของวันที่ 16 ก็เสร็จ รออยู่ที่ห้องอาจารย์นะคะ วันที่ 16 10โมงครึ่งสอบห้องนี้นะคะเนาะ ขอให้บอกเพื่อนมาสอบด้วยนะคะ หรือถ้ามันอุบิเหตุจริงๆ ให้ติดต่ออาจารย์ทันที ขอสอบย้อนหลังได้นะคะ ขอสอบย้อนหลังได้ การบ้าน assignment ส่งให้ครบเพื่อประโยชน์ของพวกเรานะคะ ถ้าอาจารย์ไม่มีหลักฐานในการส่งการบ้าน อาจารย์จะให้คะแนนพวกเราเต็มมันก็ไม่ได้ถูกไหมตอนอาจารย์พอพวกเราส่งเกรดเสร็จ พวกเราเสร็จไปจากอาจารย์ อาจารย์ยังไม่เสร็จจากพวกเรา อาจารย์จะต้องทำการทวนสอบ ว่าผลการสอบผลการเรียนของนักศึกษา วิชาเนี้ยมันเป็นถูกต้องไหมอย่างเงี้ยเขาจะมาเช็คงาน เขาจะมาเช็คข้อสอบ เขาจะมาเช็ค PowerPoint สอนนั่นนี่นู่นหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือฝากพวกเราละกัน ส่งช้าไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ส่ง โอเคเนาะนะคะ มีคำถามไหมคะ
มีการบ้าน assignment 4ครับ
อะไรนะคะ
การบ้าน assignment 4
Assignment
บทที่สี่
บทที่ 4อ๋อ บทที่ 4 ไม่มีค่ะ บทที่ 4 ไม่มี ไปอ่านเพื่อเตรียมสอบเลยนะคะ ถ้ามีมันจะเยอะมาก เหมือนทำข้อสอบ repeat อีกครั้งหนึ่ง สอบไปเลยละกัน assignment อาจารย์คือสอบไปเลยนะคะ เนาะ
อาจารย์ก็เอาโจทย์ที่สอบมาทำ assignment แล้วให้ผมมาเขียนต่ออีกรอบผมจะได้เต็ม
มันจะเหมือนกันกับใน PowerPoint เป๊ะเลยค่ะ follow ตาม PowerPoint เลยนะคะ ข้อสอบอาจารย์ follow ตาม PowerPoint เป๊ะๆเลยค่ะ จะไม่มีการสับแข้งสับขาหลอกพวกเราเนาะ ต้องกอบโกยนะคะ คะแนนตอน final เนาะกอบโกยให้ได้นะคะ เกรดเราจะ A ไม่ A แต่ปีที่แล้ว A เราเยอะอะปีนี้ก็ต้อง A เยอะเหมือนกันเนาะนะคะ F ก็มีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่มันเป็น F ที่เขาไม่ส่งงาน ไม่เข้าเรียน ไม่ใด ๆ เลย ข้อสอบว่างอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็รักษาผลประโยชน์ตัวเอง
พี่ก็ถอนเถอะ
อ่ะมีคำถามอีกไหมคะ มีไหม ถ้าไม่มีวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันอีกทีวันสอบ ขอให้ทุกคนได้ A get A ทุกวิชานะคะ เจออาจารย์ทักได้นะคะ อาจารย์กับอาจารย์วรรณพรจะคล้ายกันนิดนึงเนาะ